มาให้เขาโอกาสออกคลิปหน่อยก็ได้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนทีมสลับ
นี่
นี่
อย่างไรผมต้องได้อยู่ฝั่งพี่ฮะไม่อยู่ผมงอนนะอะ
มาเลย
อะไรนี่เล่นไล่จับอยู่
ไล่จับอยู่ วิ่งไล่จับอยู่
เอาเหรอ
น้องเข้ามายังอ่ะ
กำลังเข้าครับ
ถ้าเข้าไม่ได้บอกด้วยนะ
เขาได้แล้วเหรอ
มาแล้วมันมา
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
109 20
109ของ20อย่างเงี้ยแหละดี กดให้หมด กดให้หมด
อย่าลืมนะอย่าลืมนะมีทีมเดิมพันนะ
กดบอลล็อกเกอร์กด
เอ้ยพี่แป๊บนึงใส่ฉายาวิ่ง
เอาเดี๋ยว
โอ้โหทัน
ปีน
มันเขียนว่าเริ่มเกมแต่เกมมันน่า
ปีน
อะไรนะ
อย่าลืมนะมีกองกลางเป็นเดิมพันนะ
โอ้โห กองกลางเป็นเดิมพันเหรอ กด
ก็คอยดูกระโดด
กองกลางเป็นเดิมพันไม่งั้นส่ง กาไซยูโนะไปฆ่า
กาใจอยู่ไปให้
โอ้โห จะโหดไปไหม
ส่งเอาดิ
เออ
ยันเดเละยันเดเละ
โอ้โหด่านนี้
เก๋าไหมล่ะ
แต่
การดานไอเด็กไข่น้อย
ผมไก่นะ ผมก็ไก่
จะหนีกันยังไงวะ
พี่ก็ไก่ นะ
แล้วคนที่เข้ามาเมื่อกี้เขาอยู่ใน TS ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้อยู่ใน TS หรอก คนในเฟซ
อ๋อ
ไม่ คนในเฟซหรอกเห็นตามเม้นคลิปมาหลายคลิปแล้ว
จ๋า ตามเข้ามาสิจ้า
อย่าลืมนะมีเดิมพันเป็นกองกลางนะมีกองกลางเป็นเดิมพันนะอย่าลืม
กองกามเหรอ
ใช่
กองกาม
กองหน้ากองกลางกองหลัง
ประธานโอ้ยแม่งมาแล้ว
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ฟีฟ่าบ้าเหรอ
<laughs>
บาร์บีจะปีตอดอดีประจำปี
เฮ้ยอะไรวะโอ้โห
รู้จักทวิงเกิลคูซาเดอร์ไหม
โอ้โหผมไม่ได้เหมือน
เฮ้ยบล็อกเกอร์ตรงนั้นอันตราย
พวก ผมไม่ได้เหมือนพวกคุณ
นะฮะเรามาวิ่งตามคนไล่กันนะฮะ
แม่ง
ไล่ข้างหลังเต็มเลยนะพี่ยินข้างหลังตามมา
นี่กูกลายเป็นไอเต้ไปอีกคนนึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
เรามาวิ่งตามคนไล่กันนะฮะ
รู้หนังเนี่ย
เฮ้ย
หลังอี
ทวิงเกิลคูซาเดอร์ เฮ้ยเอาน้องเอาทีมนี้เปล่าดาคาโป้3อ่ะ เอาไข่ฟันเอ้ย
บอกมาดิพี่ไล่จับ
ลืมบอกใช่ไหมว่าไล่จับ เฮ้ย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 เอาเฮียเมาส์เพิ่งตีอุ้ย
เรียบร้อย
ไอสัตว์ผมกำลังจะ
อุ้ยอุ้ย What the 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 เออไม่ได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า บอก
หลบหลังต้นไม้
ไอ้สัตว์เฮ้ยไม่ชอบบอกกันว่ะ
หลังต้นไม้หนึ่งพี่
หลังต้นไม้หนึ่งเหรอ
ได้
เฮ้ย ใครหน้ากากแพนด้า มึงจะล็อกไปไหนอ่ะ พี่อินดี้
ไอ้นี่ไง
ตั้งแต่เอเลี่ยนคุณอย่าแป๊กครับ
มาคนไหนเข้ามา
เดี๋ยว
แพนด้าโลกนะแพนด้าโลกนะเอ๋ไม่มีแพนด้าโลกเละไปนานแล้วแหละ
โอ้ยโทษเลยนะ เอาตก
เอ้ย
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นนะ
อีหลัง อยู่ฐานอยู่ฐานเกิดอยู่ฐานเกิดอยู่ฐานเกิดฐานเกิดบีนะ
อ๋ออยู่ฐานเกิดเหรอฐานเกิดเหรอ เออแพนด้านรกเหรอไอแพนด้านรกกันได้แพนด้านรกแพนด้านรกแพนด้านรกเอ้าใครผ่านหน้า เดี๋ยวผ่านหน้าค่อยจัดการทีหลังเว้ยไอแพนด้านรกแพนด้านรกพี่
เอื้อ เอื้อเอื้อ
ต้องถอดหน้ากากออกมา
เอื้อ เอื้อ
ต้องถอดหน้ากากออกมาต้องถอดหน้ากากออกมาพี่อยากได้
เอื้อ เอื้อ ไม่เติมซื้อแล้วครับ
พอพี่บ้านโจรน้อง
บ้านจนมีอักเนี่ยนะ อักไอซีซะด้วยนะ
โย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 เฮ้ยการดูเราการดูเรา
ไหนอะ
เออ
โย โย
หลัง
ไม่ต้องดู
โย
อีหลัง
โย ปึ๊บ จ้า
ผมไม่ฆ่าตัวตาย
ใครหน้า ใครหน้ากากกะโหลก
เฮ้ยด่านนี้หลบอยู่ของกัน จะตามกูมาทำหอกเลย
ใครหน้ากากกะโหลกอ่ะ
หน้ากากกะโหลก
อย่าได้หน้ากากเอเลี่ยนนะอย่าไม่ต้องอยากได้แล้วมันซื้อมา10 บาทเก่าแล้วอย่าเลยอย่าเลย
อะไรบ่นอะไรวะ
เอางี้กินเอางี้
มาลิตโพนี่มาลิโพนี่
กิน
ทีเลบาฟอเดอะซิมโฟนี
ไปเลยโอ้ อุ้ยตะกี้
ตามสูตรมาแล้วตามสูตรมาแล้ว
40 วิ40
ตาม
วิบวกนะพี่ 40วิ
มาชิโรอิโรซิมโฟนี
40 วิลุมเลย
กูว่าไอ้วอลล็อกแม่งพยายามฆ่าตัวตายว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ย 40วิ บวกจะต้องทีละคน
ไอ้วอลล็อกแม่งพยายามฆ่าตัวตาย
ไปเลยค่ะ
เหลือมันจะเหลือ40แล้วแหม เฮ้ยอย่าเพิ่งฟันกันอย่าเพิ่งฟันกันให้เหลือแค่20อ่ะ
อะไร
ให้เหลือครึ่งนาที
โอ้พี่20มันจะทันค่าเหรอ
ไม่เอาเลยเอาเลยเอาเลยวอลเลอร์ประเดิมเลย
ดีกว่าสาม สิบ 30
เอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
go go go
เอ้ยอะไรใครหนี
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
เปลี่ยนเป้าหมาย
ตีละคนดิ
เปลี่ยนเป้าหมาย เพื่อ
เออ
อือหือ
พี่
อุ้ยดูศพสิ
ฟันถ้าพี่ยอมรับเอาอ่ะ
ได้
มาเลยโอ้โหนี่
โอเคใช่ไหม จะหาให้ได้ภายในก่อนเปิดเทอมมาไหม
มาแล้ว
เออได้แน่นอน
โอ้โหไม่ลงทั้งนั้นอะ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งฟันพี่อย่าเพิ่งฟันเพิ่งฟัน
อยู่ไหนวะ
ไม่ทันแล้ว
ดูอุ้ย อ้าว เล่นนี้
เฟล เฟลอีพี
เจออีพิก PB ดีกว่าไหมอย่างเงี้ย
พี่ไหม เฮ้ยไล่ฟันแม่งเลยไล่ฟัน
เอ้าเฮ้ยไม่ตายอีกโอ้เอ้า
โอ้อะไรนะฆ่าตัวตายอะ
<laughs> ฆ่าตัวตายเฉย
เจโกะเจโกะไล่ฟันแม่งเลย
กำโดน ทีหลังพี่
สากเผลอกดเด้งมาหน้าจอแม่งฟันเฉยเลยได้
อะไรบะเบ้
เออแบบ
ขยมมาเปราะ
ใจ
เออเอา
เอา
ไม่ใช่
ไอ้นากายเอเลี่ยนเออตายสักทีไอ้สัตว์หมันไส้มานานแล้ว
อือหือ
โลไม่มี
ใช่
เอาบัจเจอ
ยาเติม
หืม
โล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 
ทำไมใจเยอะจังวะตาเนี้ย
หลัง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 
เดี๋ยวปาออกไปนอกโลกก่อน เอ้า ไม่โลไม่ออก ไม่ออกไปนอกโลก
อะไร
เอ้าฉายาปาระเบิด
เฮ้ยอย่าลืมนะมีเดิมพันมีกองกลางเป็นเดิมพันนะ
กองกลางเป็นเดิมพันเหรอ เออ จัดไป
จัดไป
ได้ข่าวว่าที่นี่เขาซุกยาบ้ากันเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้ครับ เขาซุก ไม่ใช่ยาบ้าหรอก น่าจะเป็น
เออพี่โปรเจ
ยาทีมยา
ยา
กต์หน้าโปรเจกต์หน้าเราทำหนังสั้นกันไหมพี่
ไทย ไทย
ทีมยาทีมยาทีม
พี่
หนังสั้นอะไรอ่ะ
หนังสั้นอะเรื่องหอกเลยก็ได้
ลุงนรกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ลุงก็ลกไปก๊อปปี้เขา
วิ่งไล่สองคนวิ่งเป็นวงกลม
<laughs>
โอ้ไอ้เกมที่เล่นสองคนวิ่งเป็นวงกลมใช่ไหม
นะฮะผม
น่าหลอกไปงั้นแหละ
แต่คนที่หมั่นไส้จริงๆคือไอ้เต้นั่นแหละ
อ๋อ
อยากเล่นกับพี่เต้
เกิดทักสกายพี่
โอ้ยอย่าเลยแม่งคุณจะโดนเกรียนเข้าใส่ผมโดนมาแล้ว
เอาจริงอยากลองโดนเกรียนอะจะดูว่าเกรียนจะเกรียนจะเกรียนขนาดไหน
โดนแบนไปแล้วแม่ โดนแบนไปแล้วไม่ก็ขายไอดีกับคนอื่นไปแล้วสองอย่าง
อ่า
ไป
ไปไป
เดี๋ยวบอกใน
จังแล้ว
อะไรวะทำไมไปไม่ได้
สกายเลยนะบอกพี่เต้ในสกายเลยนะพี่ บอกพี่เต้ในสกายเลยนะว่า
อันนี้พี่อัดอยู่ปะอันนี้พี่อัดอยู่ปะ
ถามว่า
อัดอยู่
อ้าว
เย็ดโดไอ้เหี้ยกองกลางไปเดิมพันด้วย
ตอนนี้เรายังพูดอะไรไม่ได้ตอนนี้เรายังพูดอะไรไม่ได้
กองกลางเป็นเดิมพัน กองกลางเป็นเดิมพันกองกลางเป็นเดิมพัน
<laughs>
ไออันจะวิ่งไปไหนออกมา
What the fuck เลย
อัน
โอ้
ดิ้งดิ้งบวกได้แล้วบวกได้แล้ว
ติด
เหลือ13เนี่ยไอเนี่ย
เฮ้ยเจโด
ไอ้บวก
ไปเลย
เนโกเนโกเนโกกระโดดไปบวกเฮ้ย
จะวิ่งไวไปไหนไอ้132
เขาใส่ฉายาวิ่ง
100 เดียวพี่
พี่113พี่113
เหลือ13 แล้ว
123
เออเหลือ 13เหลือ13
113
13
แพ้ละแพ้ละยอมละอย่างนี้
เอาเลย
<laughs>
พี่ชนะไม่ได้สักตัวเลยไม่รู้เป็นไร
พี่บอกว่าผมบอกให้ปืนอีกสักตาหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวตาหน้าแหมโห
พี่จำคำนี้ของพี่เต้ได้ไหม
ไงล่ะเป็นไงล่ะ
อะไรนะ
กองกลางพัน
จำคำนี้ของพี่เต้ได้ไหม
จำได้ โห
วิช
ใจ
เอ้าจอเด้งอีกแล้ว
คำพื้นฐานเลยนะคำพื้นฐานเลยนะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยไอ้แบ็ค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 
อุ้ย
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งฟันผมนะ จอเด้งอ้อมมาแล้ว
เฮ้ยข้า
เดี๋ยวต้องเจอเดี๋ยวต้องเจอ
ได้เดี๋ยวพี่เขาฟันด้วยอย่าภูมิใจ พี่ยินเขาก็ฟันข้า
มานี่จะโผนี่มานี่จะโผนี่
หลัง มิตรภาพคือเวทมนต์เหรอ
มีแต่ภาพกูเวทมนต์
เออ มีแต่เผาคือเวทบน
จะบอกคือเวท
You are master on the world. You are master on the world.
We talk the world by Japan
วิ่งตามไหมฟะ
ตามไหมอ่ะอยากตามอ่ะ
หลังพี่ยีนหลังพี่ยีนหลัง
ตามทำไมฟะ
เออ
ทำไมต้องตามฟะ
จะวิ่งไปไหนไอ้แพนด้านรก
เออจะไปไหน
เป็นได้อะไรได้เหรอ
มันตามแล้วผมอีกแล้ว
หลังพี่หลังหลังหลังไอ้บัวล็อกเกอร์มันติด
จะไปบอกว่าทำไมล่ะ เดี๋ยวรู้แน่บอกว่าเขาบอกพี่บอกเขาว่าพี่อยู่ไหน เดี๋ยวรู้แน่เดี๋ยวรู้
อุ้ยขนาดพี่กันยังบอกเฮ้ยมันอยู่หลังนี่พี่ยิน
เฮ้ยวิ่งไวยังวะ
โอ้นี่วันเดียว
ฉายาวิ่งหมดอะไก่หมดอะ
อุ้ยเหลือ8
เออ skill ส่วนตัวเออ
เล่นโก
โอ้ฮาคินี่หว่ามันมีฮาคิสังเกตนี่หว่าไอ้เชีย
เออ เออ
กันนะกันหลบนะกัน
เฮ้ยเรายืนดูห่างๆเลยเรายืนดูห่างๆ
พี่เขายืนเป็นกองเลยอะพี่ไล่ทำไมต้องไล่ผมวะ
หมันไส้
ทำได้วะ
เออ
เอ้ยเอา
หมันไส้กะโหลกหมันไส้กะโหลก
มันก็โหลกอะ
ปีหลัง
อะไรพี่
ปีน
เอาเฮ้ยตก
ว่าไง
มานี่จะโผล่นี่
เนี่ย เฮ้ย
วันนี้นะโพนี่เอ้ยมาเฮียไม่อยากดู
เฮ้ย ล่อมาล่อมา
นี่
กูจะดูทายุธรรมะ เอื้อทายุธรรมะ
เพื่อ ไอเอเลี่ยนตายไปแล้ว
เอเลี่ยนตายไปแล้ว
เออทำเสียงเอเลี่ยนดูดิ
มาละเผ่าพันธุ์มนุษย์ดึงดึง
My
ดึงดึง ดึง
girlfriend is a president
แล้วก็
เฮ้ยเดี๋ยวถอยหลังทำไมถอยหลังได้ด้วย
เฮ้ยเรา
ใครวิ่ง
แกเขาไม่รู้สเต็ป
เออ
ใครวิ่งไอแพนด้าไอแพนด้าไอแพนด้าไอแพน
ไม่ได้ตามตัวนี่มา
ด้า
ตาเลย
เฮ้ยทันได้เหลือ40 วิวอลเกอร์40 วิเอาเลย
เฮ้ย
40 วิเอาเลย
มันเลยมันเกินน้อยกว่า40 วิแล้ว โอ้ดูหมวก
เอือ
เฮ้ยโก้
กองกลางเป็นเดิมพันกองกลางเป็นเดิมพัน
กองกลางไปเดิน กองกลางไปเดิมพัน
กองกลางเป็นเดิมพัน
พันปะน่ะฮะ
SCG
skill ส่วนตัว
SCG
skill ส่วนตัวเออไงล่ะมีควงมีโชว์ด้วย
นี่
อ้าวทำไมไม่บวกวะทำไมไม่บวกวะเขาเจ็บแล้วนั่นน่ะ
เออ
ไปเว้ยกูอยากรอดสไปเวอร์
กองกลางเป็นเดิมพัน
5
เออไว้ว่านะ
ชนะแล้วชนะแล้ว
3 เดิมพัน
โอ้โหอะไรฟอสวะเหี้ย
ชนะหาอะไรเสมอ
ฟอสวะ
Let him down
ได้กลาง
from
พันแล้ว Survivor ไว้ก่อน
โอ้ยเสียดายไม่มีมีด
ตอนนี้ไม่ได้ฆ่าเลยนะฮะผม
เสียดายเลยไม่มีมีดทอง
โอ้โหโอ้โห ขอร้องอย่าเล่นกะโหลกขอร้อง
ทางไปเดิมพัน
ได้พอแล้ว
เออเอาไปไหนไปไหนวะ ไม้พี่บาร์บี้จัมปี้มาสิบัมปี้จัมปี้บัมปี้จัมปี้
เอเจนต์ไปแล้ว อ่ะ
เอา
ผมใส่วิ่งมาแค่ช่องเดียววะเนี่ย
อะไรวะฟอสมา
ไปใหม่ เดี๋ยวเข้าไปใหม่แป๊บนึง
โอเคได้
มาวิ่งแข่งกันหาวิ่งแข่งกัน
แน
แข่ง
นแนนแนนแนน
โอ้ โห
เฮ้ยไม่ใช่มิสฟอร์สปีดแล้ว แบ็คขับเข้าร่วมสมรภูมิ
เออ
เซอร์ไวเวอร์
แบ็คเข้าเป็นสเปกเตอร์
เฮ้ย วินนี้ให้พี่ยีนคิวหน่อยถ้าจะได้เล่นให้พี่ยีนคิวเลย
ตามมาตามมา
เอาตก
กูจะได้เล่น
ไม่รู้ผมเอาหลักกองกลางไปเดิมพันไว้ก่อน
แปลว่าอะไรปะ
ไม่บอกมันเป็นความลับ
ไม่บอกบอกไม่บอก
ไม่บอก
ไม่รู้ไม่ได้แปลว่า
ไอ้วอลล็อกเกอร์ตามตูนมาแล้วน่ะ
อะไรวะ
หลังทางนั้นแหละดักรอดักรอ
มานี่เดโปนี่
ยินตรงไปหลัง
หลังเสาหลังเสาหลังเสา
ไอ้นั่นน่ะ เสา
จะไปบอกทำไมวะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะเอาของกลางไปเดิมพันเหรอ
ไม่ตรงพี่ยินเอาเลย
โอ้ย ฟันมืดเหรอ
วืดวืด
มืด
ว้าว
อะไรครับ
ว้าว
วาวประกิต
นอน
วาวประกิต วาวพลกิฟไนท์ ใคร
เออใครวิ่งเร็วกว่ากัน
ดู สาวนาเวทมนต์มาโดกะน่าจะรู้
<laughs>
เฮ้ยให้พี่ยินฟันเถอะกูจะได้เล่น
เออเรื่องของคุณนะ <laughs> คุณกระแดะออกเองนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ
กระแดะออกเองนะฮะ
ทีนนะครับ
ไม่รู้กว่า
เรื่องนี้เร็วจะไม่ยุ่งนะฮะผม
เรื่องนี้ยังจะไม่ยกเอา
แต่กูยุ่งไอ้สัตว์
เรื่องคุณนะ
<laughs> ไม่ตายด้วย
เออ
เอาเอ้ยอย่าถอยหลัง
โดน
งงว่ะ ตามไม่ทัน
มาดิเดโปนี่
เฮ้ยพี่มันเจอกระโดดหลัง จะกระโดดหลัง
มิตรภาพ
เอ้ยเอา
แรง
เอาเหลือ20เลย
กองกลางกองกลาง
เห็นไหมเนี่ยเหลือ20 เลย
กองกลาง กองกลาง
<laughs> กองกลางเป็นเดิมพัน
ไม่เมื่อกี้ที่ผมทำอะไรรู้ป่ะ
กองกลางเป็นเดิมพันเหรอ
พยายามให้เลือดพี่ยิน ลดไม่แน่กระโดดตายไปเลย
เดี๋ยววะ
โมเลีย
หลัง ฟังเสียงดิ
ไหมไม่รู้จัก รู้จักอีโรโทริโดริไหม
โดดตายเลยตายเลยตายเลย
เฮ้ยบวกเลยบวกเลย
รู้จักคาย
ตายเลย
บวกเลย
เฟเวอริตไหม
โดดตายเลยโดดตายเลย อ้า อ้า
เออ เอาโอ้อะไร จะให้ทีมอีโรโทริซะหน่อยทุย
ว้าทีสู้ไม่ได้มาอีกตาอีกตาอีกตา
เฮ้ยพอแล้ว